ทูลกระหม่อมทรงเซ็งคนไทยไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด รอมิถุนายนคงสายไปซะแล้วเปิดประเทศก็ไม่ได้ประเทศอื่นได้ฉีดกันแล้วถ้ามีวัคซีนคงได้เดินไปข้างหน้าเราล่าหลังไปหมดแล้ว เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีทรงโพสต์อินสตาแกรมส่วนพระองค์ มิแชกระบุว่า สวัสดีวันเสาร์วันนี้ไม่ได้ปั่นจักรยานเพราะอากาศไม่ดี PM 2.5 ยังอยู่ในระดับอันตรายก็ได้แต่นั่งชิวๆอยู่ในบ้านต้านโควิดด้วยเซ็งเป็ดที่เราไม่ได้วัคซีนกันสักที นึกว่าจะได้ฉีดเดือนนี้เดือนหน้า เพราะรอไปเดือนมิถุนายนคงสายไปซะแล้วประเทศก็เปิดไม่ได้ เราจะไปไหนไปทำงานก็ไม่ได้แยกกันพอดีประเทศอื่นเขาได้ฉีดกันแล้ว อย่างไรก็ตามจะอัปเดตสถานการณ์วัคซีนเท่าที่ได้ยินมาละกัน วารสารแลนเซ่ที่เป็นวารสารทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือที่สุดฉบับหนึ่งได้รายงานว่า วัคซีนของรัสเซียที่ชื่อสปุตนิก 5 นั้นใช้ได้ผลถึง 91% และต้านไวรัสกลายพันธุ์โควิดได้ด้วยเพราะเราเป็นกำลังใจให้กัน ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดียังทรงตอบคอมเมนต์อื่นๆด้วยว่าเซ็งจริงๆถ้ามีวัคซีนจะได้เดินไปข้างหน้าสักที เราล่าหลังไปหมดแล้ว กับฝุ่นทำเอาแพ้อากาศไปหมดเลย